ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความจริง ร่วมสนับสนุนสินค้าคุณภาพจาก T-News คุณเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหม กลิ่นปากเป็นเรื่องใหญ่ที่สร้างปัญหาให้กับคุณได้ Coconut Pulling Oil น้ำมันมะพร้าวผ่านการสกัดเย็น ด้วยกรรมวิธีทางธรรมชาติ มีคุณสมบัติช่วยลดแบคทีเรียในช่องปาก และมีกลีเซอริน สารบริสุทธิ์ทางธรรมชาติที่ช่วยในการรักษาแผลในช่องปาก ที่เป็นสาเหตุหนึ่งของกลิ่นปาก อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์สุขภาพดีที่คุณหาซื้อได้ Bamboo Mouthwash น้ำยาบ้วนปากสูตรผสมสารสกัดจากเยื่อไผ่ ช่วยขจัดกลิ่นปากสิ่งสกปรก และช่วยถนอมเหงือก เย็นสบายไม่แสบปาก และนอกจากนี้ Bamboo ยังสามารถสลายคราบหินปูน เพื่อลมหายใจที่สดชื่น พิเศษ
เพื่อแฟนข่าว T-News โดยเฉพาะถูกและดีกับโปรโมชั่นพิเศษสุด วันนี้ถึง 31 มกราคมนี้เท่านั้น น้ำยาบ้วนปากน้ำมันมะพร้าวจากปกติขวดละ 280 บาท ซื้อวันนี้ 5 ขวดจากปกติ 1,400 บาท เหลือเพียง 1,299 บาท น้ำยาบ้วนปาก Bamboo จากปกติขวดละ 590 บาท ซื้อวันนี้ 5 ขวด จากปกติ 2,950 บาท เหลือเพียง 2,299 บาทเท่านั้น ย้ำถึงวันที่ 31 มกราคมนี้เท่านั้น สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่ call center 022716565 Line ID GreenNet 9999